สบายดีพี่น้อง ยามมื้อแลงเด้อ อาบน้ำเรียบร้อย ก็มานั่งอยู่โต๊ะหินอ่อน บ่มีอิหยังดอกพี่น้อง เรื่องเดิมๆ เนาะ เห็นนั่นในคอมเมนต์ และก็เบิ่งคลิปนางอ้น แล้วก็เห็นนั่นลูกหลานคอมเมนต์มา เว้าเรื่องนางน้อยเนาะ แม่หมอนสิเว้าให้ฮู้ซะ ให้เข้าใจมันแล้วไปซะเนาะ ยังบ่คักเนาะ ยังบ่คักบ่แน่ ที่ว่าเห็นเม่นมา เอา คือว่าให้นางน้อยหนี ก็เห็นนางน้อยอยู่เฮือนแม่หมอนอยู่ คือเลี้ยงนางน้อยอยู่เนาะ อันนี้ก็แม่หมอนสิบอกเด้อ แม่หมอนบ่ได้เลี้ยงนางน้อย เพราะว่าเฮือนน่ะเป็นเฮือนหลิ้นเฮือนกินลาวแต่ก่อนแล้ว อยู่ในเฮือนนั่น ลาวก็บ่ได้ไปไสดอก บ่ได้เลี้ยงลาวเด้อ ยามกลางคืนลาวก็จักลาวนอนอยู่ไส แม่หมอนก็บ่ฮู้ แต่ยามกลางเว็นลาวมาหลิ้นอยู่หั่น กินอยู่หั่น เพราะว่ากินก็กินข้าวลาวเอง กับข้าวลาวเอง แม่หมอนบ่ได้ซื้ออิหยังไปให้ลาวเด้อ พี่น้องเด้อ ลาวไปเก็บเหล็กมากลางคืน กลางคืนลาวไปเก็บเหล็กนำหมู่ในบ้านนั่นแหละ เก็บเหล็กเก็บโยม ยามมื้อเช้าลาวก็ขายให้เวียด เพราะว่าบ่อนฮับซื้อก็อยู่ในบ้านหั่น เวียดฮับซื้อเหล็กซื้อโยม ซื้อทอง เสร็จแล้วก็ได้ทองได้โยม ไปยังมาแล้วก็มาคัดมาเลือก มาเลือกเหล็ก มาเลือกโยม เลือกทองออก แล้วเราก็ไปขาย ยามมื้อเช้าเราไปขาย ขายแล้วจุกข้าว แล้วก็ซื้อข้าวมาถิ่มไว้อยู่ในเฮือนเนาะ เทื่อละ 10 โล เทื่อละ 5 โล อยู่ในหั่นนะ เราหากินเองลาวเด้อ แค่ว่าบ่อนเฮ็ดกินเฮ็ดอยากลาว เฮือนแม่หมอนนั่น พี่น้องเอ้ย ลาวก็บ่มีบ่อนไปดอก ลาวก็ติดอยู่ในบ้านว่าซั่นซะ หมู่คู่ลาวก็ติด ลาวติดหมู่คู่ในบ้านนะ จักสิเฮ็ดจั่งใด แม่หมอนก็บ่ได้ฮ้ายได้ยากลาว ก็สุดแล้วแต่ลาว แต่แม่หมอนบ่ได้เลี้ยง บ่ได้กินนำแม่หมอนดอก เพิ่นหากินเองเพิ่น หากแต่ไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากอยู่ในเฮือนแหละกับอ้ายเบิ้นอ้ายหำเพิ่นในเฮือนนั่นแหละ อ้ายเบิ้นอ้ายหำก็ เขาก็หากินเอง แม่หมอนบ่ได้ฮับภาระซื้อหยังซื้อนั่นซื้อนี่ไปให้ลูกให้เต้าสองคนนั่นกินละได้พี่น้องเอ้ย แต่บ่ได้เว้าสู่ฟัง ก็เลยเว้าเรื่องนางน้อย แล้วก็เลยเว้าสู่ฟังซะเนาะ ถ้าเบิ้นเราได้เงินมาแล้วก็ซื้อข้าว ซื้อน้ำกิน บักพริก ปลาแดก แป้งนัว เพิ่นซื้อเพิ่นก็หากินเอง เพิ่นสองน้องก็สามทั้งนางน้อย แล้วก็เจ้าพร้อมกันออกเงินกัน ซื้อข้าว ซื้อน้ำกิน ซื้อหยังแหละ เขาก็ โอ้โห เขากินหยังดอกอันนั้นนะ มันจังซั่น แม่หมอนเว้าสู่ฟังเนาะ แล้วก็ว่า คันว่าบ่ดีบ่ ก็ส่วนดีก็มี ส่วนที่เสียก็มี อย่างน้อยก็ได้ แม่หมอนก็เลยตัดบอกขาด เอาบอกไปก็อยู่ในเฮือน แต่ว่าบ่ได้นอนในเฮือนเด็ดขาด เพราะว่ากลางคืนก็ค่ำมาก็เจ้าก็พากันไปเก็บเหล็ก มีหมู่พาไปเก็บเหล็ก กลางเว็นแล้วก็ไปเก็บเหล็ก แบบนั้น เสร็จแล้วก็ไปนำผู้บ่าวลาว เสร็จก็ไปนอนนำผัวเก่าลาว <laughs> แม่มอนก็จักเราทั้งมีผัวเก่าทั้งมีผู้บ่าว <laughs> ก็สุดแล้วแต่ชีวิตของเพิ่นเนาะเอาที่สบายใจเราเนาะพี่น้อง แม่มอนบ่ได้ให้ได้หยังนะเพราะว่าแม่มอนบ่ได้รับผิดชอบการกินการอยู่อีหยังบ่ได้เดือดร้อนเงินในถุงแม่มอนเด้อพี่น้อง แต่ก่อนเดือดร้อนเดี๋ยวนี้บ่ได้เดือดร้อนแต่กี้น่ะกินอยู่เงินในถุงแม่มอนจกเป็นซื้อได้กินได้อยาก เดี๋ยวนี้ สบายใจแล้วแม่มอนกระพรในกระเป๋าแล้วล่ะ เขาหากินเองเขา เขาได้เงินมาเขาก็ซื้อเขาจุบเขาหาโลเขาก็ซื้อ จุบเขา2 โลเขาก็ซื้อ10 โลเขาก็ซื้อแม่มอนเมื่อเฮือนแม่มอนไข่เบิ่งเขาในทางเออเขามีเขากินอยู่เนาะ <laughs> เขาเต็มถังข้าวสารน่ะเต็มถังถังอัน30 โลหรือ40 โลนี่แหละ เขาน่ะก็ได้ เออเขามีเขากินอยู่เนาะวะ แล้วก็ได้กินไปไข่เบิ่งในตู้เย็นอีกได้ไหมวะเบิ่งเขาไม่กินเขากินยังในตู้เย็น ก็ไปไข่เบิ่งเขาก็มีอยู่ปูปลาหน้าน้ำเขาก็หาอยู่กบเขียด แต่เขาก็ไปก้านกลางคืนอากาศร้อนสิเขาก็ไปก้านไปจับ สิไปหากินกลางคืนหากินหาอยากนี่คือหมอหำ หมอหำเป็นผู้หากิน กลางเว้นก็เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่นก็ไปสะ ไปสะอยู่ห้วยอยู่หยังไปกับหมู่นั่นแหละมีหมู่พาไปไปกับเฒ่ากี้เรื่องหากินหาปูหาปลานะเฒ่าหำนะ มันเป็นนั่นเขาก็หากินเองเขาพี่น้องเอ้ย บ่ได้เดือดร้อนแม่มอนดอกแม่มอนบ่ได้มีผู้จกกระเป๋านำละละคือเพิ่นหากินเองเขาหักกันแพงกันเอ้ยน้อง นางน้อยก็นับถือทะเบิ้นก็เป็นอ้ายผู้หนึ่ง บอกสอนอยู่ในหันนะถือว่าทะเบิ้นเป็นผู้ใหญ่กว่าหมู่นั่นอยู่หันนะ แล้วสิบอกอะไรบ่เจ้าบ่งามแล้วก็สิบอกมึงไปน้ำไผกับมึงเบิ่งเด้ออีน้อยเด้อ มึงอย่าไปทั่วทีบเด้อ หูจักไปหูจักมาไปลามาขอบมึงอยู่นี่น้ำกูใดมึงสิไปไสมึงก็บอก ให้บอกหูจักแต่ว่าไปกับผู้ใดก็ให้บอก ผู้อ้ายบอกแล้วนั่น บ่แม่นจะไปไสก็ไป อยากอยู่ไสก็อยู่ แต่ว่า อยากไปก็ให้ไปแต่บ่ได้ห้ามเรื่องที่เพิ่นอยากไปอะสิ ตามจิตใจเพิ่นนั่นน่ะแต่ก็บ่ได้ห้ามแต่ให้บอกแต่ว่าไปหั้นนะเท่านั้น เท่านั้นหนึ่งดอก เพราะว่าพยายามกินข้าวกินน้ำเพิ่นนึกเถื่อกับโอ้ยหน่อยไปใส่นอหมดนี่นะ มันคือบ่มากินข้าวนะ เจ้าก็เฮ็ดซอยกันนั่นแหละถือว่า ลูกบุญธรรมหรือว่าลูกจังได้ก็ว่ากับแม่มอนก็ได้เนาะนางน้อยเนาะลูกหักลูกแพงนั่นแหละอยู่มาหลายปีอยู่ในบ้านให้ก็ได้ คันเฮ็ดเนี่ยให้แม่มอนก็ให้ถ้าแม่มอนไปแม่มอนก็ใส่ ตั้งเถื่อแม่มอนได้ของกินยังอยากไปเฮ็ดคลิปกับลูกก็ซื้อของกินไปแม่มอนนะซื้อของกินไปแต่ตลาดไปเฮ็ดกับลูก บ่ได้เตะต้องของกินเขาดอก อยากได้คลิปได้หยังอยากไปเฮ็ดกับลูกไปถ่ายนั่นถ่ายนี่ให้พี่น้องเบิงลูกหลานเบิงเนาะให้ FC เบิงวิถีชีวิต บ่แม่นว่าบ่ไปใกล้เขาแม่มอนบ่ได้ไปแบบนั้นนะแม่มอนก็ไป นางหลาก็หลายมื้อแล้วบ่ได้ไปหานี่ ก็เมื่อป่านนี้ก็สิลงไปหาเพิ่นอยู่ก็ถามเป็นได้ล่ะอยู่พี่น่ะอยู่หน้านี่ กินได้กินได้อยากอยู่บ่มีแนวกินกินอยู่บ่แม่มอนก็ถามลูกได้เป็นห่วง ได้กินอยู่อีแม่ อานิดซื้อของกินมาให้อยู่อาเพิ่นน้องทอดหน่อยน่ะนะ ซื้อของกินมาให้อยู่แล้วไปตลาดก็ ซื้อมาให้อยู่เป็นหมูเป็น ปลา ก็แบ่งมาให้อยู่แนวกินน่ะมาเฮ็ดกินเองน่ะ บ่ได้ว่านั่นแม่มอนก็ห่วงว่าทุกคนเลยอยากรู้จักว่าเราอยู่หน้าแล้วเป็นไปได้คือนางหลากันเนาะก็แม่มอนก็ถาม คือเรื่องนางน้อยก็เป็นนั่นเห็นว่าถามว่าคือว่าออกคลิปว่าบ่ให้นางน้อยอยู่ ให้นางน้อยนี้แล้ว แม่มอนก็ที่แม่มอนออกคลิปสุก่อนก็คือว่าแม่มอนบ่รับผิดชอบในชีวิตของเรา ถือว่าเราไปเป็นได้ก็ แม่มอนบ่ได้รับผิดชอบเนาะบ่ให้ทางเอ้ยน้องเขาต้องติแม่มอนก็ไปหาผู้ใหญ่บ้านไปหาหัวหน้าหน่วยเอาบัตรนางน้อยไปแจ้งเรียบร้อย ถือว่านางน้อยนี่เป็นแนวใดมา เอื้อยนี่บ่รับผิดชอบเด้อถือว่าเราเป็นเจ็บเป็นหยังถือว่าเขาตีเราถือว่าเขาฆ่าเรา เอื้อยน้องเขามาว่ากับบ่ให้ว่าอยู่บ่ได้ว่าได้อยู่เฮือนแม่มอนแม่มอนไปเสนอการจัดตั้งไว้แบบนั้นเด้อ เพราะว่าเฮาบ่ได้ตามกฎเรา แม่มอนไปเสนอการจัดตั้งไว้แบบนั้น นอนน่ะคือบ่ได้นอนแต่เราอยู่ในแม่มอนตะกี้กับบ่ได้คอยนอนดอกในเฮือนนะเดือนหนึ่งแล้วนอนบ่เทื่อหนึ่ง ขึ้นนอนนำแม่เทิงนะส่วนหลายแล้วก็ไป ก็เลยเห็นว่าเป็นแบบนั้นแม่มอนก็เลยตัดปัญหา ตัดปัญหาย่านว่าเป็นนั่นเป็นนั่นนี่นะ เขาสิมาต้องติเฮาเนาะแล้วการจะตั้งเขาสิมาต้องติเฮา ถือว่าเป็นลมเป็นตายเป็นเจ็บเป็นปวดเป็นหยังมา เขาก็สิมาปรับมาใหม่เฮาสมมติน้องน้อยตายในบ้านในเฮือนแม่มอน บักคือเพิ่นเว้าเลยเนาะ ปักต้นไม้ทับบ้านเพิ่นกับพิษคือว่านั่นแหละ แม่มอนก็เลยอัน ไปแจ้งเมียนไปเสนอเมียนแล้วก็การจะตั้งเพิ่นก็บอกดีแล้ว แล้วก็ มีแต่บ่ให้เพิ่นนอนเฮือนเพิ่นก็แนะนำในนั้นเนาะบ่ให้นอนเฮือน ให้ไปนอนบนอื่นนอนไสก็บ่จักนำเราดอกเราเรื่องหลายคนในบ้านนะ ไปนอนนำผัวเก่าเราบอกผัวเก่าเราก็มาหาในเฮือนนะ มาหา เขาเป๋าผัวเก่าก็ได้ อยู่ในเฮือนนั่นแหละมาหายามมื้อเช้าเขาลงเช้าเขาก็ชวนกันไปเก็บเหล็ก เก็บเหล็กเขาก็ขายยามมื้อเช้ามาเขาก็ขาย เพราะว่ามีผู้หับซื้อเด้โยมเนี่ยก็โลหนึ่งเท่าได้ละ10 กว่าพันกีบเลยเนาะเหล็กเนี่ยก็โล 3,000 หรือ 4,000 เนี่ยเหล็กเนี่ยก็ เขาก็แยกเหล็กงามเหล็กขี้ไร่ ทองเนี่ยก็โล 80,000 กีบเลย 100 กว่าบาท ทองก็เกือบเข้าแสนเกือบเข้าแสนกีบแล้วเนาะ 80,000 กีบเขาก็เลยหาหลายคนนะผู้เขาเจ้ามีกินมีอยากกินในบ้านบ่ได้ถูกบ่ได้ยากเขาก็ไปยังไปเก็บเหล็กได้พี่น้อง ผู้ว่าเป็นทหารพนักงาน ทหารก็ยังไปเก็บเหล็ก สั้นพันเอก พันตีไปเก็บเหล็กมื้อเช้าลูกแต่เช้าไปเก็บเหล็กแต่กระสอบหนึ่งมาเอาไว้ในเฮือนจังได้มาแต่งตัวอาบน้ำไปค่ายเมื่อค่าย เป็นนั่น มีหลายคน คนมีบ่ได้อึดมันเขาเจ้ามีกินมีอยู่เขาก็ยังเก็บเพราะว่าเขาได้เขาเก็บเหล็กเขาได้มือละ 200,000 300,000 คันขยันนะอยู่ในหันนะแบบเขาจะเอารถมาถอกเอ้ลงนะหันนะเป็น10 ล้อนะ ถอกเหล็กใหม่ๆนะโอ้ยเขาเจ้ามวนนั่นแหละ เก็บแต่อีแต่มันสิได้ไผก็ไปเก็บกลางคืนนี่ก็ไต่โคมเก็บ กลางคืนเนี่ยค่ะ คันกลางเว้นมันก็ฮ้อนแดดซ้ำเอาบุญบนกองขยะนะแม่มอนบ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่งจักเถื่อบนเขาเก็บเหล็กค่ะ ซ้ำก็เอาบุญพี่น้องเอ้ยคนหลายหมดในบ้านบ้านรักเจ็ด บ้านนาธาตุ เต็มอยู่หัน กลางคืนเนี่ยสิบร้ายไปได้กลางคืนนะ กลางเว้นเนี่ยโอ้ยไปเบิ่งโลด นางน้อยว่าเจ้าอยากเห็นจะไปเบิ่งโลดอีแม่จะ ไปถ่ายคลิปโลดเราอะ เจ้าเก็บเหล็กหันซ้ำเอาบุญ <laughs> จุ่มหัวเคียเอาอัน แนวเคียเนี่ยมันคอนะเขาเห็ดไอ้คอนะก็ออกมาแล้วก็เอาเล็กก้าเขาสิซื้อเล็กก้าเขาสิจับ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 เอาเล็กนะ เขาสลาดได้เขาซื้อเล็กก้าไปจับเอาเล็กนะ แล้วนั่นแหละซะหน่อยแล้วก็หากินเองเล่าเด้อพี่น้องแม่มอนออกมาสี่แจงให้พังซะให้เข้าใจว่าแม่มอนยังเลี้ยงนางน้อยแม่มอนบ่ได้เลี้ยงเด้อ เราหากินเองเล่าเราได้เงินแล้วก็มาซื้อเขาถิ่มไปอยู่เฮือน ซื้อไข่เป็นแตะสองแตะมาไว้ในเฮือน เป็นมีเป็นหยังเราซื้อถิ่มมาหั่นกินอยู่เฮือนหั่น แล้วข้ามมาก็ไปนอนไซบ่ฮู้นะเขาไปเก็บเล็กแล้วเขาก็ไปนอนบนอื่นเขาไปน้ำหมู่เขา เนี่ยมันก็บ่ฮู้เด้ออันนี้ก็ได้สิขอบอกเรื่องนางน้อยคือจังสี่เนาะพี่น้อง ให้พังซะ ก็คือว่าไปเมื่อวานนี่เห็นไปอยู่เฮือนนางอ้นคือนางน้อยอยู่ในเฮือนนั่นตอนแรงโทรถามว่าโทรถามเทาเบิ้ลเนาะ อัน นางอ้นโทรถามอีน้อยอยู่หันบ่เออมันมาหลินอยู่นี่นี่แหล้วเทาเบิ้ลว่า อันให้เจ้านะมาหับข่อยแน่กับอีน้อยแพ้รถในเฮือนนะมาหับข่อยแน่เพราะว่าไปค่ำแล้วมันมีรถโดยสารกลับเนาะ ก็เลยโทรเอานางน้อยก็มาเอารถอยู่เฮือนก็มาหับทักกาหน้าหับนางอ้นมีร้านมีเครื่องหยังแหน่ก็หลายได้สะ แต่แนวนั่นดอกก็ใส่หยังก็ได้อยู่ดอกก็ว่าจะใส่แล้วก็ไปโลดดอกนางน้อยให้ก็ แล้วก็บ่ได้เครียดบ่ได้หายหยังให้เอ้ยอ้นดอกเราก็ได้ หากเราบ่ติดได้เฮือนนางอ้นเราบ่ติดได้ เราติดเฮือนแม่พี่ได้ นางน้อยนะ เราติดอยู่เฮือนพี่เฮือนนางอ้นเราบ่ติดเราบ่อยากอยู่บ่อยากนอนดอกนะหั่นนะ แต่เราไปตะกี้เราก็บ่ติด ที่ว่าอยู่เพราะหันก็คือว่านางอ้นนอนพี่บ่ต้องเมือกะยาเห็นว่าเรานอนอยู่หันก็ได้ ก็เลยนอนบัดนี้แล้วเพิ่นมาว่าให้หมอไปไกลบ่ให้ไปเหียบแล้วก็บ่ไป ก็เพิ่นเว้าเองเพิ่นบ่เพิ่นจักใส่ก็เพิ่นใส่เองเพิ่น บ่เพิ่นจักนอนก็เพิ่นบอกเองเพิ่นจักสิจังได๋ คนเฮามันก็มีคิดซุ่ง อยากให้คันเฮ็ดให้ให้ก็ให้คันเฮ็ดให้แพงอีตัวก็แพงอีตนแบบซั่นนะมันเป็นแนวนั้นนะพี่น้องเหตุผลมันหัน คือแม่หมอนนี่คือกันคือเขาเฮ็ดหยังบ่จบบ่งามแม่หมอนก็ให้คือกันได้คันเมื่อไปคันเห็นหยังเห็นถ้วยแส่ให้แม่หมอนเห็นแม่หมอนให้ในเฮือนเจ้าอยู่หยังอยู่เฮือนบ่ล้างถ้วย แส่ไว้เฮ็ดหยัง กินแล้วล้างโลด ไปล้างแล้วบัดนี้ลิ้นจมแล้วก็ไปล้าง <laughs> มันเป็นแนวนั้นดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ให้ได้ยากแม่หมอนให้คนบ่เป็นดอกให้กับข้าวเดียวให้ให้เขานะ แล้วก็ดีแล้ว แม่หมอนเป็นคนแนวนี้ นี่เว้าก็จกก็จกก็จกเว้าบ่ม่วนดอกว่าจะให้แม่หมอนเนี่ยเว้านะ บ่ได้ใส่ใจดอกให้เขาแล้วก็แล้วนะบ่ใช่มกใส่ใจ เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะก็ชี้แจงเว้าเรื่องนางน้อยเว้าเรื่องลูกเรื่องเต้าในเฮือนในซาน นั่นแหละลูกชายก็บ่ไปไสมีงานเขาก็ไปเฮ็ดงานจ็อบงานแจ๊บถ้าเบิ่นก็นั่งเท่าหำก็ได้ เป็นแบบนั้นนะได้เงินเขาก็ซื้อเขากินเองเนี่ยกินกินเองบ่ต้องห่วงเฮาอีแม่เอ้ยเจ้าสิห่วงเฮ็ดหยังเขาก็บอกนั่นนี่แหละ ของกินที่แม่มอนเฮ็ดคลิปเรือ แม่มอนเอาไปให้เขากิน นั่นน่ะนะคันซั่นก็เอาไว้ก็เสียดายเนาะของกินมันแม่มอนกินก็กินโบราณมันก็ยังสิเหลือหลายเอาไปให้ลูกกินดีก่อนไปให้นางหลากินดีก่อนแบบซั่นนะเป็นในนั่นดอกเหตุผลมันนั่นเอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหน่อยมอนอันแม่มอน <laughs> แม่มอนเป็นบ้า <laughs> คลิปนี้ก็มีหยังแม่ลาเด้อพี่น้องเด้อมอนลาเด้อโอเคบายโชคดีปีใหม่ร่ำรวยร่ำรวยหมดทุกผู้ทุกคนเด้อมีแต่สิ่งดีๆเข้าในชีวิตครอบครัวเฮือนซาน หมดทุกผู้ทุกคนผู้ใดเจ็บผู้ใดป่วยก็ให้หายคือแม่มอนก็ให้หายขอบมุกขอบใจที่ว่าลูกหลานเม่นมาให้แม่หายไวๆเด้อแม่มอนก็ขอบมุกขอบใจให้อยู่ดีมีแฮงเด้อหมดทุกผู้ทุกคนผู้ใดบ่สบมสำบายก็ให้หายสามมื้อนี้ วันนี้วินาทีนี้เนาะ พระเจ้าให้พรเพิ่นว่าโอเคบาย <laughs>